สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ คนวันอาทิตย์ เดี๋ยวเดือนมีนาจะเปลี่ยนเป็นเริ่มต้นที่คนวันจันทร์บ้างดีไหมเปลี่ยนเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้มั่งเนาะนะคะ เวียนกันมั่งเนาะไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์เสมอไปเนาะนะคะได้ โอเค ตามนั้นเลยนะ เดี๋ยวเดือนมีนานะตอนนี้เราเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์เหมือนเดิมก่อนเนาะนะคะ คนวันอาทิตย์3ใบมาด้วย High Priestess นะคะ6ดาบนะคะ แล้วก็8เหรียญนะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ มาด้วย High Priestess อย่างนี้วันนี้ก็เจ้าชะตานะมีเสน่ห์มากนะคะนะ เจ้าชะตามีความมีบทบาทที่แบบว่าเย้ายวนนะคะ หมายความว่าเจอใครใครก็มักจะหลงเสน่ห์คุณง่ายๆ วันนี้คุณ charming มากๆนะคะนะบริหารเสน่ห์ดีๆ ก็จะเป็นคุณแก่ตัวนะคะ <laughs> อย่าบริหารในพัวพันนะ <laughs> นะคะนะเจ้าชะตานะดูมีเสน่ห์ทรงเสน่ห์มากหรืออีกในหนึ่งเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องมูมูก็ได้วันนี้นะคะ มูทั้งหลายแหล่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการกราบไหว้เทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ นับถือบูชานะคะ มีการไปทำบุญเข้าวัดเข้าวานะคะ หรือไปอารามต่างๆนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของ อารมณ์ขึ้นอารมณ์ร่องก็ได้วันนี้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนะ3เวอร์ชันวันนี้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะนะ วันนี้บริวารก็ยังสามารถ make money สร้างรายได้ให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือคุณเองนั่นแหละนะ ยังสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะนะ หาเงินจากน้ำพักน้ำแรงได้ดีนะคะมาดูไพ่ทักพิเศษนะไพ่บอกว่ามีโชคมีลาภดีข่าวดีวันนี้นะคะ หรืออาจจะได้พบรักก็ได้นะ มีความปัง นะคะ คนโสดอาจได้พบรักนะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์3ใบนะคะ คนวันจันทร์มาด้วย9ไม้เท้าเลยนะคะ Chariot วันนี้เหนื่อยหนักหน่อยนะ คนวันจันทร์นะคะ แล้วก็ Hermit นะแถมยังเป็นที่พึ่งแห่งตนเสมอนะคะหรืออาจจะมีบริวารที่เป็นผู้รู้ผู้คงแก่เรียนผู้ที่เก่งกาจจริงๆเข้ามาช่วยเหลือก็เป็นได้งานหนักงานเยอะค่ะวันนี้นะคะยืนแรงงานกันเลยทีเดียวนะมัน อยากจะเยอะไปไหนขอฉันยืนดูมันสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมีความรู้สึกท้อนะคะบ้างในบางมุมนะแต่คุณสู้อยู่แล้วเพราะคุณมีมากับชัยออดอย่างนี้นะท้อได้แต่คุณไม่ถอยค่ะนะคะเพราะมันถอยไม่ได้ <laughs> นะคะบุกนะคะลุยนะคะนะเหนื่อยนะคะงานเยอะนะคะแต่ว่าก็จะมีคนเก่งเข้ามาช่วยแหละนะหรือไม่ตัวคุณเองก็จะใช้ความรู้ความสามารถความเก่งกาจที่มีอยู่ตะลุยมันไปได้สำเร็จดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย การเงินดีหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะการเงินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณนะมีมันแล้วหมดไม่รู้จักเก็บนะคะมันก็ไหลออกหมดมันไหลเข้าจริงแต่มันก็จะไหลออกไปเช่นกันนะฮะหรือบางคนสภาพคล่องทางการเงินยังดีอยู่นะตามนั้นเลยนะฮะต่อไปคนวันอังคารนะ3ใบนะฮะวันอังคารมากับ10ดาบเลยปวดสารพังร่างกายหรือเปล่าคะ นะ8เหรียญนะฮะหาเงินเก่งนะฮะนะ และสุดท้าย3ไม้เท้านะคะนะวันนี้อยู่กับที่ไม่ดีนะถ้าวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นล่องล่องไม่อยู่นิ่งนะคะนะ active ตลอดดีนะคะนะวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางนะระวังปวดเนื้อปวดตัวระวังรักษาสุขภาพนิดนึงนะสองมือน้อยๆยังสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อาจจะมีเรื่องของฝันแม่นลางสังหรณ์หรือว่าจิตตกคิดเกินเบอร์ไพ่บอกอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะตามนั้นเลย ต่อไปคนวันพุธ3ใบ พุธมี8ถ้วยนะฮะพุธนะมี Seven of Swords อีกนะฮะ7ดาบไอ้ทานโทษกับ Five of Swords จะ7ดาบนะฮะ และ Page of Cup นะฮะเด็กถือถ้วยนะวันพุธเขาบอกวันนี้วันพุธอาจจะมีเรื่องของการจบเจ็บจากนะคะหรือบางคนต้องไปรับภารกิจใหม่ๆแล้วนะคะหรือบางคนอาจจะย้ายถิ่นฐานย้ายงานนะคะหรือบางคนอาจจะต้องไปทำงานแทนเพื่อนนะเพื่อนอยู่ๆก็ไม่มาทำงานซะฉันก็ต้อง ไป ทำงานแทนเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้อาจจะถูกทิ้งถูกเทให้รับภาระอยู่เพียงลำพังบ่นอะไรไปใครก็ไม่อยากฟังนะแต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือให้กำลังใจให้โชคลาภและข่าวดีนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยหรือลักษณะคล้ายเด็กหรือมีจิตใจร่าเริงสดใสขี้เล่นขี้แย่ก็ได้นะคะให้คุณให้โชคเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องอยู่ใกล้กับคนแบบนี้นะเขาให้คุณให้โชคคุณงานเยอะงานแยะนะคะงานมีทิศทางขยับขยายไปในทิศทางที่มันเจริญและก้าวหน้านะคะเติบโตดีตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ พฤหัสมี The Empress นะคะ Lover นะคะ และ Hermit นะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะวันนี้เจ้าชะตาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีอุดมสมบูรณ์ดีนะคะนะเป็น The Empress นะคะราชินีผู้ <coughs> ทานโทษค่ะราชินีผู้อุดมสมบูรณ์และทรงอำนาจนะคะนะบางคนอาจจะตั้งครรภ์ได้นะคุณสุภาพสตรีลองตรวจครรภ์ดูนะคะนะบางคนอาจจะอ้วนขึ้นช่วงนี้นะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่ทำอะไรเป็นคู่คู่ดีวันนี้นะคะนะทำอะไรเป็นคู่คู่ดีนะคะหรือใช้เวลาว่างกับคนพิเศษคู่ของคุณมากเป็นพิเศษในวันนี้ก็ได้นะคะบางคนได้ เซ็นเอกสารสัญญาที่อยากเซ็นนะคะวันนี้บางคนได้เข้าไปพบกับผู้รู้ผู้คงแก่เรียนนะคะกูรูคุณครูอภครูบาอาจารย์หรือบางคนไป take course นะคะนะเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั้นต่างๆนานาหรือได้เจอคนรู้จริงเก่งจริงนะคะเจอ Google ตัวจริงนะคะในวันนี้ก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย พฤหัสการเงินไม่ดีนะจุนนะคะต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะจะใช้จ่ายอะไรคิดดูว่าจำเป็นจริงไหมก่อนนะคะ ก็มันใกล้ปลายเดือนแล้วเนาะนะฮะต่อไปคนวัน ศุกร์ ศุกร์มาด้วยแม่นางถือไม้นะคะแม่นางถือไม้เท้า นะเด็กถือเหรียญนะ และ Justice ไหม นะเขาบอกคนวันศุกร์นะคะเรื่องของหน้าที่การงานมีความดีแหละมันมีความเรียกว่าอะไรคุณยังทำได้ไม่เป็นไรนะคะนะแต่อย่าไปสนใจมันมากปัญหาที่มันมีอยู่ลึกๆหรือมันซ่อนเป็นตะเข็บน่ะนะคะไม่ต้องไปพลิกดูมันบ่อยนะคะนะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะก็ทำกันได้อีกนานนะคะการเงินดีนะระวังมีคนเอาเงินมาให้ระวัง <laughs> ระวังคนจะเอาเงินมาให้ นะคะวันนี้เจ้านายจู้จี้ขี้บ่นหรือผู้ใหญ่ที่ เพ่งเล็งมองอยู่เนี่ยจู้จี้เยอะนิดนึงนะคะนะก็ต้องทำให้ perfect ตามใจเขานะคนเนี้ยนะคะแล้วเขาก็จะเอ็นดูเรานะรักเรานะคะขอไพ่ทางพิเศษหน่อยค่ะ วันนี้อาจมีอาการปวดท้องปวดไส้นะเรียกว่าความคาดหวังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 100% หรืออาจจะมีอาการหงุดหงิดได้นะคะวันนี้นะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันเสาร์3ใบ เสาร์มาจ้าเสาร์นะเสาร์มี High Priestess เหมือนนะโอ้ นะ อ้าวห้าถ้วยก็มาอ้าวเสาร์อ่ะ นะสองไม้เท้าก็อยู่อ่ะนะคะเขาบอกคนวันเสาร์วันนี้นะคะนะถ้าเจ้าตัวไม่ charming วันนี้นะ ดูทรงจะไม่ charming นะวันนี้นะคะแต่เจ้าตัวอาจจะหงุดหงิดนะคะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ล่องได้ง่ายนะคะมีความคิดจิตตกหรือโฟกัสผิดจุดนะคะนะความรู้สึกไม่ move on นะคะชอบคิดถึงแต่เรื่องที่มันผิดพลาดนะคะหรือว่าเรื่องที่มันหรือบางทีเนี่ย ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องผิดพลาดนะที่คุณคิดอยู่นะคะแต่มันหมายความว่าคุณไปโฟกัสอะไรที่มันผิดจุดนะคะมัวไปใส่ใจอะไรที่มันไร้สาระนะคะนะเรื่องมีให้ใส่ใจไม่ยอมใส่ใจนะคะลองหาดูนะเผื่อมันตรงกับคุณนะคะนะจะได้แก้ไขกันทันนะเพราะคุณยังหงุดหงิดงูงี้แล้วโฟกัสไม่ตรงจุดอีกมันทำให้คุณรู้สึกอะไรทำให้คุณไขว้เขวอ่ะเข้าใจไหมอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีนะคะนะแต่ว่าเรื่องของ การงานนะคะมันก็มีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าบางทีคุณรู้สึกยังไม่พอนะคะหรือมีการมองหาความเจริญเติบโตงอกงามมากกว่านี้นะคะหรืออีกในหนึ่งก็คือคุณรอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่นะคะอาจจะเป็นการ เดินทางสัญญาณจากทางไกลคนไกลนะคะหรืออาจจะมีการวางแผนการเดินทางก็เป็นได้นะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทางพิเศษหน่อย แต่สุดท้ายมันก็ happy ending นะคะสุดท้ายมันก็ happy ending นะคะมันก็มีความสุขความอะไรดีอุดมสมบูรณ์ดีครอบครัวพร้อมหน้าทีมงานบริวารโอเคมากนะคะตามนั้นเลยนะจบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ